มากินโรตีข้าวโพดอบชีสกันค่ะเพื่อนๆนี่โรตีข้าวโพดอบชีส เห็นไหมคะน่ากินมากอันนี้เราซื้อแล้วมาแช่เย็นแล้วก็มาเวฟเองนะคะ กล่องนี้35 บาทมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเพราะว่าหน้าซองเขาบอกว่า สูตรใหม่ไส้แน่นหอมเนยยิ่งขึ้นเพื่อนๆเคยกินสูตรเก่าไหมคะถ้าเขาพูดคำว่าสูตรใหม่นี่แสดงว่าต้องแบบสูตรเก่าเนาะสูตรเก่าก็มีอะไรเงี้ย35 บาทนะคะเฮ้ยแพ็กเกจดีอะค่ะเพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวเราจะลองหาวิธีกินที่แบบไม่เลอะมือมีไหม หรือว่าก็ต้องใช้มืออยู่ดี แบบนี้ไหมคะเลื่อนขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่ มีกลิ่นหอมนะคะหอมชีสหอมข้าวโพด น้ำลายไหลกินแล้วนะ สายชีสไม่ควรพลาด แบบ กลิ่นชีสอ่ะ หวานหวานหอมหอมเค็มๆของชีสแบบ เข้ากันนะคะ กินตอนอุ่นๆจะอร่อยมากเพราะตอนนี้มันอุ่นอยู่ค่ะฟินมาก หรือนี้เรากินแบบ แพ็กเกจเขาให้มานะเราก็เลยลองจับกินของเราแบบนี้ดูนะ ของ Easy Go นะคะ พูดถึงแต่ก่อนเห็นร้านโรตีแถวบ้านมีขายทุกวันนะคะแต่เดี๋ยวนี้ ร้านโรตีเริ่มหายากแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีขายแล้วอ่ะ เพื่อนๆชอบกินโรตีแบบไหนอะคะ ธรรมดาเนยนม ใส่กล้วยใส่ไข่ แต่โดยส่วนตัวแล้วชอบกินแบบ กล้วยไข่ อันนี้แบบกลิ่นชีสจะโดดเด่นที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวให้คนข้างกายเรากินด้วยนะคะคือตากล้องนั่นเอง
เอาไว้อุ่นๆหน่อยนะฮะ
แบ่งกันชิมใช่ค่ะ แนะนำเพื่อนๆให้กินตอนอุ่นๆเลยนะถ้าเกิดใครไปเซเว่นน่ะอุ่นปุ๊บแล้วเอามาทานเลยนะคะ มันจะได้อรรถรสมากๆอันนี้เราซื้อมากลับมาบ้านนะคะ วันนั้นซื้อหลายอย่างกลัวกินไม่ทันเนาะเราก็แบบซื้อกลับบ้าน อุ่นในไมโครเวฟได้นะคะ เมื่อกี้เราใช้ไฟแรงสุดแล้วก็กด1 นาที แต่ในซองมันเป็นของเซเว่นอยู่แล้วเนาะเซเว่นเขามีแบบมาตรฐานในการอุ่นอยู่แล้ว หอมเนยนะกับข้าวโพด และแป้งเขาก็แบบนุ่มอะค่ะ เป็นสูตรที่ลงตัวมากๆ แบบโรตีแป้งนุ่มอะค่ะ อร่อยอะค่ะเพื่อนๆ จับกินแบบนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องMeYada_paginด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินต่อนะ แต่เราลาเพื่อนๆไปก่อน เพื่อนๆแบบมีอะไรแวะเข้ามาพูดคุยทักทายนะ เราเคยกินแล้ว เราชอบรสไหน หรือแบบอยากให้เราแบบไปกินลองให้เราลองชิมอะไรก็ได้อะไรเงี้ยที่แบบอยู่ในเซเว่นเป็นขนมนะ เพราะเราสายขนมใช่ไหมเพื่อนๆแนะนำมาได้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ไปกินต่อแล้วนะ